ตำบลอำเภอพรหมพิราม ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมร้อยตำรวจตรีมนตรีกมล ผมมารับราชการตำรวจที่นี่ และก็เป็นสายตรวจครั้งแรกก็คือทุ่งตาเปรี้ยว ซึ่งมีโรงพักเก่าๆเขาสร้างให้อยู่หน้าวัดก่อนนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปรับช่วยราชการที่กอรมน 20 ปีติดต่อกัน ทำหน้าที่เป็นครู สอนอยู่บนดอย ตลอด เกือบ 20 ปี อายุราชการก็เกินเกือบเท่ากับอายุเกิด ก็เลยต้องลาออกจากราชการในโครงการ เขาเรียกว่า Early Retirement นะครับ เป็นระยะเวลา 17 ปีพอดี ก็เลยได้ถูกเชิญให้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอพรหมพิราม เมื่อปี 2550 จนถึงปัจจุบันก็ยังดำเนินหน้าที่ต่อไป พี่น้องที่เคารพครับ สถานการณ์บ้านเมืองเราขณะนี้ ทุกท่านก็ย่อมจะทราบดี สาเหตุเกิดจาก วัฒนธรรมศักดิ์สิทธิ์ สโลแกนของ กระทรวงวัฒนธรรมก็บอกว่าถ้าใครทำลายวัฒนธรรม คนนั้นคือทำลายชาติ สิ่งเหล่านี้ได้ปรากฏขึ้นมาในลักษณะของการแข่งแย่งชิงดี ในโครงสร้างของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสร้างขึ้นมาในยุคสมัยโบราณโบราณ แต่ละประเทศก็อยากจะมีเอกลักษณ์มี อะไรที่เป็นส่วนตัวของตัวเองเพื่ออวดอ้าง ให้ชาวโลกได้รู้ว่านี่เป็นของข้านั่นเป็นของข้า เพื่อที่จะนำสิ่งเหล่านี้เนี่ย มาสู่การ ทำการค้าต่างๆนานาเพื่อหาเงินเข้าสู่ประเทศตัวเอง ในเชิงทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้น โลกมันกว้างใหญ่ไพศาล โลกมันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันทุกวัน แต่อารยธรรมวัฒนธรรมของเราเนี่ย ซึ่งปู่ย่าตายายบรรพบุรุษได้สร้างเข้าไว้ ก็เริ่มจะเลือนลางไปทีละนิดทีละนิด เนื่องจาก สถานการณ์โลกมันเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกาภิวัตน์ บ้านเมืองจึงเป็นแบบนี้ นะครับ ผมเกริ่นขึ้นมานี่ก็เหมือนกับ ลิเก เหมือนตีกองโหมโรงอ่ะ ยังไม่เข้าสู่เนื้อหาสาระเลย ผมขออนุญาตพระคุณเจ้าและพี่น้องทุกท่านที่อยู่ตรงนี้สัก ไม่เกิน6 นาทีนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมาทำหน้าที่หลายหน้าที่ ผมขอกล่าวว่า ก่อนที่จะไปสู่ระบบการพูดให้เข้าใจว่าวัฒนธรรมเป็นยังไงอะไรยังไง ผมขออนุญาตแนะนำ บุคลากรที่มาร่วมงานในวันนี้ ใน ด้านวัฒนธรรมของแต่ละตำบลแต่ละตำบลนะครับ ผมจะขออนุญาตแนะนำให้ท่านรู้จัก กับท่านที่ปรึกษาอีกท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์ดำรงครับ เป็นผมเชิญมาเป็นที่ปรึกษา สภาวัฒนธรรม อำเภอพรหมพิรามครับ จริงๆแล้วในวัดนี่ ตบมือไม่ได้ครับ มีได้อย่างเดียวคือสาธุ แต่เมื่อกี้ก็ตกไปบ้างแล้วนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเป็นคอนเสิร์ตนี่ให้เต็มที่เลย วันนี้ก็ดีใจนะครับ เห็นพี่น้องของเรายังแน่นหนาเหมือนเดิมในลักษณะของ วัฒนธรรมประเพณี ผมขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับท่านที่มา เป็นประธานสภาวัฒนธรรมตำบลทับยายเคียง อีกท่านหนึ่ง คือท่านไพบูลย์ครับ ก็ลุกยากๆเลยนะครับตัวนี้ ครับ ท่านเดินมานี่น่าจะพูดอะไรสักหน่อยจะมั้ง เอาสักหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ครับขออนุญาตครับผมชื่อไพบูลย์ชาชิดนะครับอยู่ใกล้ๆกับใกล้ๆกับทุ่งน้ำเปรี้ยวนะครับโคกสมอเนี่ยครับอยู่ตำบลทับยายเชียงบ้านหนองระฆังนะครับก็ได้ร่วมมาเป็นประธานสภาวัฒนธรรมมา2 สมัยแล้วครับ